ไอ้สัตว์มา มา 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 ไปไป มา
แม่
อะไร
สูงจัง
ไอ้ขาเร็ว ครับ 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 ดัดดิ เร็วครับ เร็ว
9:40 พยายามหลบแต่โอ้โหเอ้ย คนมันหาเห็นนะเชียร์กัน
ไป ไป
ถือทางกาวมาแล้วไงออมต่อ ถือทางกาวมาไง
จับกัน ตีอ้อไหลแล้ว
ครับ
แอบขึ้น ตรงไหนเลยเล่า เฮ้ย แอบ มาขึ้นดิ ขึ้นสักทีรู้ว่าคุณ เร็วต้องเข้าไป
ก็ยังไม่ไป
ตัวต่อตอบเล่นอ่ะบอกมันก็ต่อทำลองเลย
เจ็บแล้วเข้าดิเอ้ย
เจ็บเข้าไปเจ็บใจ
ไม่เข้าไม่ทุกเจ็บเลยด้วย
โอ้ยตัวกำลังเดือด อะไรรู้ป่ะ ไหลไป
ฮะ ไม่เหนื่อยดีครับ
ขึ้นไปทั้งวันอย่างเงี้ยมา แอบ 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 มาแอบ แอบ
อร่อยนะเรา เดี๋ยวงานเนี่ย
แอบ เฮ้ย
ไป ขึ้นต่อไป
โอ้ยเจ็บอ่ะสงสารมันนะ มันไม่มีอะไรจะสู้ได้เลยเนี่ย
ไม่รู้จะเห็นแล้ว
คนอย่างเดียวมันจะได้
ยักโคพยักขาดิพี่โน่
อึดคน
โอ้ยสงสารมัน
มันไม่ยอม
ขึ้นต่อไปนะ
คน
ทนอย่างเดียวไม่พอเปล่าวะ
ขึ้นต่อไป
ในเขาเลยนะ
ขึ้นต่อไปขึ้นไป
โอ้
ไหลหางอะไรมาไหลไหน
ไหลครับเฮ้ยเฮ้ย
แทงตายเลยซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาเลยขวา
โอ้ เราไป โอ้แต่เราไป โอ้แต่เราแกก็แข็ง
เขาจะหัดอีกข้างนอก
ปั๊บทีเดียว
แบกให้ใครไม่ได้เสร็จแล้ว
อยากคุยแกว่ะ
คนอื่นคุยได้ยังไม่รู้หรอ
เดี๋ยวจะเข้าตามมันแล้ว
โอ้แข็งเยอะเลยเป็นไง
โอ้ย โอ้ยมันพอได้แล้ว เจ็บของมันนะ
มันกดไปกดเขียวทีเดียว
ตีเบาแต่เข้าตีเบาแต่เข้าจุด
แต่มันก็เดินเข้านะ
มันรู้สึกว่า เนี่ยมันจะรู้ไหมว่ามันไม่มีเข่า
ก็ไม่มี แข็งจริงเลยแต่มัน โอ้ตายแล้ว ว่ามันเป็นไรแล้ว
โหดเหลือเกิน
กับแพงก็หมดแรง โอ้ ใจมันอะไรขนาดนั้น
ปลูกเขาให้ใหม่ได้ไหม ปลูกเขา ปลูกเขาให้ใหม่ได้ไหม
มันขึ้นก็
ยิงได้ป่าวะเนี่ย
เจ็บครับ
แฮป แฮป เร็วเร็ว แฮป เร็ว
แรงมาก็แรงไปแล้วมา
มา ไหลมาไหลมาไหลมา มา มา มา
มาดิมาดิมาดิ
มา แรงเยอะลูก
ไปจริงขุนไปทั้งหมดจริง
ผู้ชายมึงทำไมเรา
คนนี่มันก็วัวอีก
ไป
อ้าวพี่เลี้ยงเข้าข้างน้ำด้วย
เฮ้ยมองไหนละ
ฮะ
ไหนเราไม่เห็นออกมาเลย
หยุดอยู่ไหน มึงก็มาดูดิมึงอยู่ไหนล่ะ เอาทำลำไงน้ำนองแล้ว บอก เอาไว้
อยาก
เอาแล้วไอ้เราบอกใส่เขา
โอ้ยแม่หนูสงสารมันมากเลยอะ
เอาระวัง
จึ๊กเอา3 200 200มา
ไปดิ
มา3 2 2 200
มา3 2มา
ลองดูก่อน
ได้เปล่า
ลองดูก่อนเอาละเอาลองก่อน
ไม่เอาคิดเงิน
เว้ยมันถอยลูกเกี้ยวอ่ะ ก็ไม่รู้เอง
รู้เขารู้
ไป
ไป
ยิงแป๊บ
ชกออกไปได้ไหม
แป๊บ แป๊บ
ไอ้นี่เต็มเลย
ไก่ไก่ หมาใหญ่
บอลนักเลยบอลโต้เนี่ย
เจ็บเองมันแข็ง
ใหญ่ใหญ่
แบบนี้สิ
ใหญ่
มา
กลัวกลัว
ไอ้ที่รู้